พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพ่อแห่งชาติเนาะทุกคน วันพ่อแห่งชาตินะคะ วันที่ 5 ธันวาของทุกปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็ยังคงเป็นวันพ่อแห่งชาติของเราอยู่นะคะ พี่น้องก็สงสารเด้ สงสารชีวิตคนเป็นพ่อนะ แต่บ่มีสิทธิ์หาลูกนะ ซังครอบครัวอีเขียว ครอบครัวหมอลำคนดังเมืองยโสนะ คนดังหมอลำดังเมืองยโสที่คนยโสบ่อยากจ้างนะคะ ทุกคน ทางแม่ป้าแขวสวกก็พาหลานไปอันนี้อีกละ ไปเที่ยวอีกแล้ว ไปเขาใหญ่อีกแล้ว พี่น้อง ซัง พยายามหนีพ่อเนาะ พยายามกีดกันทุกเรื่องนะคะ อันเจ้าคือบ่คิดแน่ว่าอันเวรกรรมมันมีจริงนะ ซุมื้อนี้หมอลำดังก็กลายเป็นหมอลำอันดับแสงนะ แสงทองบ่มีละ มีแต่แสงมืดตึ๊บนะ หมอลำแสงทองมืดตึ๊บนะ ก็ย้อนว่าการกระทำนะคะ กรรมคือผลของการกระทำนะ และพี่สาวกำลังท้องนะ กำลังท้องก็ยังพยายามพรากลูกพรากพ่อนะ พยายามแยก รู้ว่าวันไหนที่จะเป็นวันสำคัญของคนเป็นพ่อที่สิมีสิทธิ์ได้พ้อลูก ก็พยายามหาเรื่องไปนั่นไปนี่ ถ้าเบิ่งลูกเจ้าของออกมานี่สิอยู่ได้โดนส่ำใดพี่น้อง ข้อยก็บ่อยากแซงดอก แต่เห็นการกระทำของเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ คนทั้งโลกเขาสาปแช่งครอบครัว ทศรักษาอยู่นะ ครอบครัวหมู่เจ้านะ ที่คนโซเชียล หมู่เจ้าเล่นกับหยัง หมู่เจ้าเล่นกับคนโซเชียล เขาเห็นนะคะ ถึงว่าหมอลำอันน้องสาวไปเล่นอยู่ไส คนก็บ่เบิ่งนะ เบิ่งอยู่ เบิ่งแต่ซุมหมู่เจ้า เบิ่งแต่ซุมหมู่เจ้าน้อยเดียวนะ แต่คนส่วนมากเขาไม่ดูนะ หมอลำดับแสง แสงทองดับแสงนั่นนะ เขาบ่เบิ่งแล้วนะ เขาเบิ่งหน่อย ต่อไปในกรุงเทพฯนะ ก็จะมีแต่คนที่ว่าอันนี้อุปการะเจ้านั่นล่ะ ขนาดอันคนจัดอัน KOK นะ ก็ยังว่าที่ให้งานเพราะว่าคำว่าสงสาร เจ้าภูมิใจติ ที่เจ้าได้งานเพราะคำว่าสงสาร บ่แม่นเจ้าไปเฮ็ดอันสร้างเงินสร้างกำไรให้เขาเด้ เจ้าได้งานเพราะคำว่าสงสารนะ ให้งานด้วยความสงสารนะ เจ้าจงได้งานด้วยความภูมิใจ เจ้าไปสร้างเงินสร้างกำไรให้เขาโน่น อย่างโตเกียวมิวสิกนี่ จัดงานในกรุงเทพฯ เจ้าภาพได้เงินน่ะ มันคือธุรกิจเนาะ ลงทุนก็ต้องได้กำไรใช่ไหม บ่แม่นไปลงทุนจ้างค่าตำรวจ จ้างค่าสถานที่ เจ้าขาดทุน เจ้าแบกไว้จั่งซั้น มันก็บ่ไหวเด้อ สิบอกให้